สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราทีมงานชิบหายการช่าง เหมือนเดิม คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรก ที่พวกเราได้ลงมือทำ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของเคส แอล สี่เจ็ด ของทางคูโบต้าที่เกิดอุบัติเหตุก็คือเสื้อเฟืองท้ายแตก แล้วก็ฝาไฮดรอลิกแตก ความเสียหายจะเป็นยังไง เดี๋ยว ผมพาไปดู สำหรับคันนี้จะเป็น คูโบต้า แอล สี่เจ็ด เอส พี ความเสียหายก็คือ เสื้อเฟืองท้ายแตกทะลุออกมาเลยครับ ดูนี่คือชิ้นส่วนที่ได้หลุดออกมาเกิดจากอุบัติเหตุ เดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนในการรื้อว่ารื้ออะไรบ้าง ชิ้นส่วนไหนบ้าง เชิญชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็รื้อมาถึงครึ่งทางแล้วครับ หลังจากที่เราเอาส่วนไม่ว่าจะเป็นของล้อซุ้มบังโคลน หรือว่าจะเป็น พักเท้าเป็นเบาะ ตอนนี้เราก็ได้ถอดออกหมดเรียบร้อยแล้ว จะเป็นส่วนหลังคาก็ถอดเรียบร้อยแล้ว พอมาถึงขั้นตอนนี้เราก็จะเห็นชัดเจนขึ้น แล้วก็จะเห็นได้ครอบคลุมมากขึ้นว่าจะมีส่วนไหนเสียหายบ้าง ตอนนี้เบื้องต้น ชุดเฟืองข้างในยังไม่มีการสึกหรอ จะเห็นได้ชัดเจนก็จะเป็นเฟืองท้ายและฝาไฮเหมือนเดิมครับ แล้วก็ชุด ฝาเบรกก็ ตอนนี้ยังไม่เห็นการสึกหรอ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อย่าเพิ่งฟันธง เราก็ต้องรื้อดูให้ถึง ข้างในมันก่อนได้รื้อออกมาก่อน ชุดกัดชุดสีก็ได้ออกไปหมดแล้ว ทีนี้ก็จะมาเป็นชุด พวกไฮดรอลิก หรือว่าตัดท่อน ไฮดรอลิก แล้วก็ ตัดท่อนออก แล้วเราค่อยมาดูความเสียหายภายในอีกรอบหนึ่ง ระหว่างนี้ก็ดูการรื้อไปเพลินๆก่อนนะครับ ครับสำหรับเคสนี้ก็ทำการถอดเสร็จสิ้นเรียบร้อย หลังจากใช้เวลา มาสักนิดหนึ่ง ทีนี้ ชิ้นส่วนการเสียหายเพิ่มเติมที่เจอก็จะเป็นลูกปืน ลูกปืนชุดบายสีเกิดความสึกหรอตรงนี้ครับ มีความมีความสึกหรอของลูกปืน อันนี้ก็จะลองเสนอลูกค้าดูว่าลูกค้าจะเปลี่ยนไหมหรือว่ายังไง แล้วก็จะเป็นชุดบายสีเดือยหมูของเฟืองท้าย ตรงนี้ก็ ลองเสนอลูกค้าดูว่าลูกค้าจะเปลี่ยนไหม ส่วนความเสียหายเพิ่มเติมที่จุดอื่น ตอนนี้ก็มีประมาณนี้จะเป็นเสื้อเฟืองท้าย แล้วก็ชุดฝาไฮดรอลิก ชุดฝาไฮดรอลิก อ่า สาเหตุ ที่เกิด อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นก็คือลูกค้าเคยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้วรอบหนึ่ง มีการเชื่อมมาก่อน เห็นรอยเชื่อมตรงนี้ไหมครับ มีการเชื่อมมาก่อน ตรงนี้คือรอยเชื่อม ครั้งที่แล้ว ชิ้นส่วนชิ้นนี้มันจะเป็นเสื้อ เสื้อเหล็กรอ อันจริงอันที่จริงแล้วก็ไม่ควรเชื่อมเพราะว่า ความแข็งแรงจะลดหายไปมากเลยครับ สำหรับการได้แตกหักแล้ว สำหรับอาการก็จะประมาณนี้เดี๋ยวลองทำราคาแล้วเสนอลูกค้าดู ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะตัดสินใจ จะซ่อมยังไงหรือจะเปลี่ยนอะไรตรงไหนบ้าง อาจจะมีตรงไหนเพิ่มเติมหรือตรงไหนจะลดออก เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเบิกอะไร หลังจากลูกค้าเสร็จแล้วก็ค่อยมาดูตอนประกอบอีกทีหนึ่งครับ หลังจากที่เราได้อะไหล่มาแล้วเราก็เริ่มย้ายอะไหล่จากชิ้นส่วนเดิมมาเข้าชิ้นส่วนใหม่พร้อมประกอบไปเลยครับ
นี่คือจอมหยุดเด้ นี่คือจอมหยุดเด้ นี่คือจอมหยุดเด้
ครับสำหรับ แอล สี่เจ็ด คันนี้ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อย ส่วนเรื่องของเวลางบประมาณ ในการซ่อมจะหมดเท่าไหร่ก็จะมาเล่าคร่าวๆให้ฟัง เวลาที่ใช้ไปก็ จะอยู่ประมาณ สาม วันครับ สาม วันทั้งเรื่องอะไหล่ถอดหรือประกอบ เวลาของการรื้อ ก็อยู่ราวๆ หก ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงได้ในการรื้อชิ้นส่วน แล้ว ในการประเมินอะไหล่ก็จะอยู่ประมาณ สี่ สี่ ชั่วโมง ในการตรวจสอบดูความเสียหาย ดูชิ้นส่วนที่สึกหรอเพิ่มเติม ความเสียหายว่าเสียหายตรงไหนบ้าง แล้วก็ แจ้งลูกค้าพร้อมประเมินอะไหล่จะอยู่ราวๆ สี่ ชั่วโมง ทีนี้ในการประกอบพร้อมเก็บรายละเอียด ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่ง วัน หนึ่ง วัน หนึ่ง วันพร้อมเก็บรายละเอียดและส่งรถลูกค้าสำหรับงบประมาณที่ใช้ไป เป็นค่าอะไหล่ ก็จะอยู่ประมาณ สอง สองหมื่นสามพัน ประมาณนี้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน เป็นอะไหล่เบิกศูนย์ทั้งหมด เป็นอะไหล่แท้ ของทางคูโบต้า เบิกศูนย์ทุกชิ้น ส่วนการใช้งาน และการทดลองคร่าวๆ เดี๋ยวผมจะให้ ดูในคลิปว่าประกอบแล้วจะเงียบไหมหรือว่า จะยังมีเสียงอะไรไหม ชิ้นส่วนที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นเสื้อเฟืองท้าย ฝาไฮดรอลิก และก็จะเป็นชุดลูกปืนที่สึกหรอ ชุดลูกปืนบายสีเดือยหมู ส่วน บายสีเดือยหมูเฟืองท้ายที่ ผมได้ชี้ให้ดูในข้างต้นลูกค้าก็ยังยังไม่เปลี่ยน ลูกค้า ก็คุมงบประมาณ ยังไม่เปลี่ยน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับลูกค้าตัดสินใจ ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่อะไรยังไง